สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนไม่ไหวโผล่ไอจีอีกครั้ง หลังหนิงประจันหน้ากับจิน บิ๊กศรุตทนไม่ไหวโผล่ไอจีหนิงปณิตาอีกครั้ง หลังประจันหน้ากับจินธรรมวัฒนะ วันที่เตรียมหย่า จากกรณีหนิงปณิตานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ออกมาเปิดข้อมูลสาวบุคคลที่ 3 พร้อมหย่าสามีจิน และเตรียมฟ้องสาวมือที่ 3 ล่าสุดทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เผยข้อมูล หนิงปณิตา หลังจากเข้าไปคอมเมนต์ ชอบใจแคปชั่น ปิ่นเกตมณีที่บอกว่า เกิดเป็นแม่คนต้อง strong ไม่ใช่สตอ พร้อมปาสตรอเบอรี่ ส่วนปิ่นก็คอมเมนต์ตอบให้กำลังใจหนิง เช่นกันว่า แม่มีสติ strong ค่ะ ในส่วนของแม่หนิงก็เจอคนสตอมาแอบอ้างสนิทกับผู้หญิงคนนั้น ไม่อยากพูดมาก ตามข่าวไปแล้วกัน และจำพวกหนึ่งที่ไม่ค่อยห้ามเพื่อนตัวเองที่มีกิ๊กกับคนอื่น ส่วนเรื่องการหย่าหนิงบอกจะหย่ากันแล้ว ต้องมีเรื่องเอกสารข้อตกลง ตอนนี้กำลังพูดคุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดู จะเป็นแค่ล่มปากไม่ได้ ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อวันหนึ่งพี่จินไปมีครอบครัวอื่น แล้วมีลูก สิ่งที่พูดไว้อาจไม่ได้เป็นตามที่พูด พี่จินเป็นคนเสนอ เพราะเขาอยากหย่า พี่หนิงเซ็นให้แล้ว แต่พี่จินยังไม่มาจัดการเรื่องเอกสารเลย ใบนี้ยังไม่ใช่ใบหย่า เป็นใบข้อตกลง แต่ผู้หญิงทางฝั่งโน้นเหมือนเอาไปโพธนาว่าเขาหย่ากันแล้ว จนเกิดเป็นข่าวหย่าขึ้นมา ยังไม่ได้เซ็นใบหย่า โดยก่อนหน้านี้ทางบิ๊กศรุตอดีตแฟนเก่าก็เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของสาวหนิงว่า ทุกอย่างมีวาระของมัน เอาใจช่วยน้อง ซึ่งสาวหนิงก็ได้เข้ามาตอบว่า @บิ๊กบิ๊ก28 ขอบคุณพี่ชาย ล่าสุดหนุ่มบิ๊กก็ได้เข้ามาให้กำลังใจ แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของสาวหนิงอีกครั้ง เป็นอีโมจิ strong อีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ